สวัสดีครับทุกคน หลังจากที่ตำราสกิล part ล่าสุดนะครับ เป็นการปิดโปรเจกต์ของ Red Talon วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงสกิลอีกหนึ่งประเภท ที่หลายคนนะครับยังเข้าไม่ถึง ยังไม่ get นะครับว่าการทำงานของมันเนี่ยเป็นแบบไหน และสกิลประเภทนี้นะครับเราจะเรียกกันว่า Quirk Skill นั่นเองนะครับ Quirk Skill นะครับจะเป็นสกิลที่เป็นประเภทที่ว่ามีเพียงหนึ่งดาวเท่านั้นอ่าเคยเห็นไหมตลอดทั้งการเล่นนะครับจะมีเพียงแค่หนึ่งดาวเท่านั้น ซึ่งเพื่อนๆนะครับสามารถเจอได้จากการสุ่มตัวละครตั้งแต่แรก หรือว่าจะเป็นการเจอตัวละครในเกมก็สามารถเจอได้เหมือนกัน และสุดท้ายก็คือ สามารถเรียนรู้ได้จากการอ่านหนังสือสกิลที่เป็นรูปดาวนะครับ โอเคนะ อันนี้คือจำไว้ด้วยนะครับ ทีนี้เราจะมาสู่คำถามที่ว่า แล้วความแตกต่างระหว่างสกิลที่ ห้า แบบธรรมดากับ Quirk Skill นะครับ มันต่างยังไงคำตอบก็คือ มันเป็นเรื่องของความสะดวกสบายในการประหยัดตัวละครนะครับ ว่ากันตามปกติแล้วนะครับสกิลสายที่ ห้า แบบธรรมดาเนี่ยเขาจะมีความสามารถในสายของมันเองอยู่เสมอ อย่างเช่นคือถ้าเป็นคุณหมอ คุณก็อาจจะได้บวกเลือดเพิ่มขึ้น ยี่สิบ หน่วย หรือว่าจะเป็นการต้านทานเชื้อเพิ่มขึ้นนะครับ ห้าสิบ หน่วยก็ได้ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ทีนี้เพื่อนๆเนี่ยจำเป็นต้องมี สอง ตัวละครนะครับสายคุณหมอนะ มาใช้งานพร้อมกัน ถึงจะได้ความสามารถแบบ สอง อย่างนะครับแบบเต็มที่ด้วย คนหนึ่งบวกเลือด ยี่สิบ หน่วย อีกคนนึงเนี่ยต้านทานเชื้อเพิ่มขึ้น ห้าสิบ หน่วย สอง ตัวละครนะครับ แต่ว่าในทางกลับกันนะครับ Quirk Skill เนี่ยสามารถรวมพลังของ สอง คนนี้เอาไว้ในตัวเดียวกันก็ได้ ตามที่เกมกำหนดแต่ละสกิลนะครับ ก็คือ หนึ่ง คนเนี่ยสามารถบวกเลือด และก็ต้านทานเชื้อได้ด้วย ในตัวเดียวกันไปเลย ไม่ต้องใช้ สอง ประหยัดด้วยเห็นปะ เอาล่ะทีนี้นะครับผมคิดว่าพวกคุณน่าจะเข้าใจพื้นฐานของ Quirk Skill กันแล้ว ทีนี้ในเรื่องต่อมานะครับเรื่องของการแนะนำนะ ผมจะขอชี้แจงก่อนนะครับว่า Quirk Skill เนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นนะครับในหนึ่ง part เนี่ยผมพูดไม่จบ แต่ว่าผมได้วางแผนเอาไว้แล้ว ว่าจะมีการนำเสนอทั้งหมดนะครับสี่คลิปด้วยกัน ประกอบไปด้วยคลิปที่ หนึ่ง จะเป็น Quirk Skill ที่มีการหยิบจับมาเล่นน้อยที่สุด รวมถึงไม่มีความสามารถอะไรเลยสักอย่างเดียว ไร้ประโยชน์สิ้นดีนะครับ คลิปที่ สอง จะเป็น Quirk Skill ที่ช่วยในการหาเงินนะครับ คลิปที่ สาม จะเป็น Quirk Skill ที่ช่วยเพิ่มความสามารถให้แก่บ้านของคุณ และสุดท้ายคลิปที่ สี่ จะเป็น Quirk Skill ที่มีผู้เล่นนะครับหยิบจับมากที่สุด ถือว่าเป็นตัวท็อปนั่นเองนะครับ แล้วอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้เลย ว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นการพูดถึง Quirk Skill ที่มีการหยิบจับมาเล่นน้อยที่สุด รวมถึงไร้ประโยชน์เป็นอย่างมากนะครับ ไปไปดูกัน ในส่วนที่หนึ่งนะครับจะเป็นสกิลที่แบบว่าไม่มีเอฟเฟกต์นะครับที่ช่วยเหลืออะไรเลยสักนิดเดียว สกิลนี้มีชื่อว่า Animal Fact นะครับ ในเกมของเราเนี่ยผมว่าเราคงไม่จำเป็นต้องทราบเลยว่าทำไมหมาต้องร้องโฮ่งทำไมแมวต้องร้องเหมียว แต่ว่าความสามารถของ Animal Fact เนี่ยมันเป็นแบบนี้จริงๆ พวกเขาจะมอบความรู้เรื่องของสัตว์โลกน่ารักนะครับให้แก่คุณแบบเต็มที่แน่นอน ขอให้จำไว้ว่านี่เป็นหนึ่งสกิลของเกมนะครับที่ห่วยแตกที่สุดแล้ว และไม่ควรรับเข้าบ้านจริงๆนะครับ มันไร้ประโยชน์มาก ทีนี้เราจะมาดูสกิลที่มีคนหยิบจับเล่นกันน้อยมากๆ ลำดับที่ หนึ่ง ก็คือสกิลที่มีชื่อว่า Sexting นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ก่อนไอ้เจ้าสกิล เพศสัมพันธ์ <laughs> ตรงนี้เนี่ย มันไม่ได้มอบเอฟเฟกต์อะไรเลยสักอย่างนะคุณ มันคือ no useful นะครับ แบบว่าไร้ประโยชน์มาก แต่ในปัจจุบันเนี่ยมีการปรับ beta นะครับ ได้รับเงินเพิ่มขึ้นด้วย ห้า หน่วยต่อวัน ทำให้ตัวมันเองนะครับ หลุดออกมาจากความไร้ประโยชน์กระติดนึง ไม่ได้เยอะมาก แต่ถ้าว่ากันจริงๆแล้วก็คือสกิลเนี่ยเป็นลำดับที่หนึ่งนะครับ ที่คนจะหยิบมาเล่นกันน้อยที่สุดแล้ว ลำดับที่ สอง เป็นสกิลที่มีชื่อว่า Excuses และ Farting Around ความสามารถของ สอง สกิลนี้นะครับก็คือทำให้คุณเนี่ยได้รับกำลังใจเพิ่มขึ้น สิบ หน่วย การเพิ่มขวัญกำลังใจ สิบ หน่วยต่อวันเนี่ย คุณสามารถหาได้ง่ายมาก ไม่ว่าจะมาจากสิ่งก่อสร้างในบ้าน ใส่พัดลมใส่โซฟาทำอาหาร มันได้หมดนะครับ แทบจะเรียกได้ว่าไม่จำเป็นต้องหาตัวละครที่ช่วยบวก morale เนี่ย มาเข้าร่วมทีมเลย สกิล Excuses และ Farting Around เนี่ย มันก็เลยหาจุดเกิดไม่ได้เลย ลำดับที่ สาม จะเป็น Quirk Skill ที่มีความสามารถของ Pop Culture นะครับ ติดตัวอยู่ด้วย ประกอบไปด้วยสกิลที่มีชื่อว่า Geek Trivia Movie Trivia ที วี Trivia Acting และ Comedy นะครับ ความสามารถของ Pop Culture ตรงนี้เนี่ย ที่มันติดตัวมาจากสกิลพวกนี้นะครับ มันแทบไม่ค่อยมีคนกดใช้งานจริงๆเลยนะ เนื่องจากว่ามันต้องเล่นกับห้องนั่งเล่นเลเวลสาม มันสามารถทำให้ขวัญกำลังใจจากการกด action เพิ่มขึ้นประมาณ ห้า หน่วย พร้อมกับยืดเวลาออกไปด้วยประมาณ สามสิบ นาที คุณอาจจะคิดว่า อ้าว มันก็ มันก็ดีแล้วนี่ ใช่ปะ การกด action ที่อยู่บนหน้าจอก็จะได้ buff นานขึ้น ดีขึ้นด้วย แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ มันช่วยเร่งได้แค่สอง action เท่านั้น นั่นก็คือการนั่งดูทีวี และก็ดูหนังรอบดึก ส่วนที่เหลือบนหน้าจอไม่ได้นะครับ เราต้องเสียเวลาในการลงทุนเนี่ยประมาณ สาม เวล และต้องมีตัวละครที่ช่วยเร่งความสามารถตรงนี้เพิ่มขึ้นด้วย รวมถึงการเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันก็ไม่ได้เยอะ ดังนั้นนะครับ จึงกลายเป็นว่าสกิลเหล่านี้เนี่ย ผู้เล่นนะครับมองข้ามไปเยอะมาก จนตก meta นะครับ และก็นี่แหละครับ นี่คือทั้งหมดแล้วของ Quirk Skill ในวันที่ หนึ่ง หวังว่าจะถูกใจแล้วก็เป็นประโยชน์แก่ผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับ ท่องจำไว้เสมอว่าสกิลในเกมเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้เสมอ อยู่ที่ว่าคุณนะครับ ชอบหรือเปล่า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนและ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ